ภาพที่เห็นเห็นแต่ป้ายแล้วพี่พลอยสวยอยู่สวยอยู่
ไหน
Outing บริษัทที่ฟูกัวประเทศเวียดนามมันเป็นประมาณไหนนะมาดูเลย ทุกคนกลับมารอบนี้เราพาไปเที่ยวฟูกัวประเทศเวียดนามนะไปกับบริษัท จริงๆฟูกัวเดินทางไม่ยากเลยทุกคนเดินทางแค่ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ทุกคนเหมือนเกาะฟูกัวอ่ะมันเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เนาะให้เป็น feel เหมือนแบบประเทศอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จุดที่คนฮิตๆกันไปถ่ายรูปก็คือจะชื่อว่า Sunset Town คือนอกจากตรงนี้ก็จะมีกระเช้าให้ขึ้น มีสวนสนุกมีอควาเรียมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสำหรับที่เนี่ยเราว่าภาพรวมก็เป็นเมืองติดทะเลที่ดีนะบรรยากาศดีก็เรื่องของเงินเรื่องของการเดินทางก็สะดวกมากๆเลย เพราะว่าใช้ Grab ใช้อะไรง่ายๆ และไฮไลท์ของวันแรกทุกคนก็คือการไปดูพระอาทิตย์ตกที่ Sunset Town ก็คือจะเป็นแสงสีส้มแบบนี้เลย คนเยอะมากทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ตรงสะพานตรงนั้นนะคือเราต้องจ่ายเงินนะ เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ตรงสะพานไกลๆนู่นเนี่ยเขาเรียกกันว่า Kiss Bridge ทุกคน แต่วิวอะจึ้งจริงๆ ถ้าเกิดได้ไปอยู่ตรงนั้นนะวิวสวยมากๆ ส่วนเราที่อยู่ตรงนี้นะก็ดูเป็นบรรยากาศ mood ๆไปแล้วก็ฟังเสียงดนตรีแบบนี้ไป กิจกรรมหลักๆของที่นี่ก็คือช่วงเย็นเขาก็จะมาถ่ายรูปกันเนาะ แล้วก็รอชมพลุตอนกลางคืนประมาณสองทุ่ม ทุกคนคือการดูพลุอะเราไม่สามารถดูจากข้างนอกได้เราเพิ่งรู้ คือเขากั้นเราแบบนี้เลยไม่ให้เราดู
ป้ายมากั้นแล้วอย่างนี้คือให้ดูอะไร ดูอะไร กูไม่เห็นอะไรเลย
ยังไงเพื่อน
กูเห็นแต่ป้ายพี่พลอยสวยอยู่สวยอยู่
ไหนคือไม่ได้โอ้ยโอ้ย
เออเออดีดีดีอันนี้
เออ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 
อันก่อนหน้าเนี้ย
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซึ่งก็เหมือนทุกคนเห็นแล้วก็จะได้ดูประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่าเราเป็นบัตรฟรีเราไม่ได้จ่ายตังค์ ถ้าเกิดคนอยากดูจริงๆ อยากดูแบบสวยๆเลยต้องเข้าไปอยู่ข้างใน ซึ่งค่าบัตรก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อยอะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของวันแรกนะที่เอามาให้ทุกคนดูสนุกๆขำๆนะ ส่วนวันที่สองเราก็จะไปพวกสวนสนุกกันไปทำกิจกรรมกัน